ถีบยอดเลย ไม่ไหวมั้งถอยไหม
เจ้าข้างในท่านเป็นไงบ้าง
ไป บุกเข้าไป
นี่ อย่าหนีนะ
ไอ้พวกเราถอยก่อนถอย
ถอยก่อนถอยก่อนถอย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 หนีเร็วหนีเร็ว
ถ้าแน่จริงก็อย่าหนีสิ
นี่
อย่าหนี
แม่นาง อยู่ไล่ตามพวกมันพวกมันไปไกลแล้ว เสียแรงเปล่าๆ
ทหารทางการพวกนั้นนะอ่อนแอไร้ความสามารถอัดพวกนั้นก็ยังไม่ได้ ชาวบ้านต้องเสียเลือดเนื้อเปล่าๆเหรอ
หลายปีมานี้ข้าขึ้นเหนือล่องใต้พบเห็นแต่ขุนนางเอาแต่ได้รักตัวกลัวตายโชคร้ายจึงมาตกอยู่ที่ราษฎรตาดำๆ
คำพูดเจ้าแรงเกินไปกระมัง ความจริงแล้วขุนนางที่ดีมีอยู่มาก คิดทำเพื่ออาณาประชาราษฎร์
โอ้ย นั่นเพราะพวกเขาลำบากในการเรียนไม่มียศและชื่อเสียง ถ้าหากว่าวันหนึ่งมีอำนาจและทรัพย์สมบัติเนี่ยใครจะต่อต้านการล่อลวงนี้ได้ฮะแบบที่เจ้าพูดมาน่ะเขายังไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยเจอไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีอยู่
น้องชายงั้นเจ้าลองบอกหน่อยสิ ขุนนางนั่นอยู่ไหนฮะพิสูจน์ให้ข้าดูหน่อย
เสี่ยวชิง
ฮะทำไมไม่พูดล่ะ แน่จริงก็พูดมาสิ
เจ้า
เอาเถอะน้องชาย ข้าจะบอกให้นะเราต่อสู้แค่ไหนขุนนางที่ว่าก็ไม่มีอยู่จริง เมื่อกี้เจ้าก็เห็นแล้วนี่สิ่งที่ทางการแสดงเนี่ยเจ้าว่าไหมแม่นางเอา หายไปไหนแล้วเนี่ย
ตอนที่เจ้ากำลังวิจารณ์พวกขุนนาง
ฮะ
นางก็ออกไปแล้ว
แล้วทำไมเจ้าถึงไม่บอกข้าเล่าเจ้านี่มันใช้ไม่ได้เลยนะ แม่นาง แม่นางอยู่ไหน แม่นาง เฮ้อเอาแล้วเจ้าเอาหายไปด้วยเออเอา โอ้อยู่ๆก็ไปเฉย เออเจ้าก็ไปด้วยส่วนทางนี้ก็ไปนู่นแล้วเราล่ะเหงาสิ
เสี่ยวชิง เสี่ยวชิง เสี่ยวชิง
โขจือเจ้าเป็นอะไรไป
เสี่ยวชิง
โขจือเจ้าฟื้นสิโขจือเจ้าฟื้นสิโขจือ
พี่โกจือ
เจ้าสัญญาว่าจะดูแลข้าและลูกของเรา
พี่โกจือเกิดอะไรขึ้นกับพี่โกจือ พี่โกจือฟื้นสิ พี่โกจือ
โตโต ข้าขอร้อง ได้โปรดช่วยเขาด้วยช่วยชีวิตโกจือข้าไม่อยากให้เขาตายข้าไม่อยากให้เขาตาย
พี่โกจือ พี่โกจือฟื้นสิ ข้าโตโตทางโตโตอ่ะเจ้าจำได้ไหมตอนเด็กเราเคยเล่นด้วยกันแย่งขนมกุ้ยหัวด้วยกันเจ้าฟื้นสิข้าก็กลับมาเยี่ยมแล้วไง ฟื้นสิพี่โกจือ ดูพวกเราสิพี่โกจือพี่โกจือ
โกจือ โกจือ
เสี่ยวเสี่ยวชิง
โกจือข้าอยู่นี่
มันทำร้ายเจ้าหรือเปล่า แล้วลูกเราล่ะ
ไม่เป็นไรข้าสบายดีโตโตช่วยข้ากับลูกไว้ โกจือเจ้าเลือดไหลเยอะมาก
พี่โกจือ พี่โกจือ ทำใจดีๆนะไม่ต้องพูดอะไรข้าจะไปตามหมอไปตามหมอเดี๋ยวนี้เลยเสี่ยวชิงเจ้าอยู่เป็นเพื่อนเขานะ
โตโตเดี๋ยว โตโตไม่ทันแล้ว โตโต ข้ามีเรื่องขอร้อง ให้เจ้าช่วย ฝากเจ้า ดูแลเสี่ยวชิง แล้วก็ แล้ว แล้วก็ลูก
ไม่นะเจ้ารับปากข้าว่าจะดูแลข้าและลูกของเราตลอดไป เจ้าจะผิดคำพูดไม่ได้นะ
เสี่ยวชิง อภัยให้ข้าด้วย ข้าทำตามไม่ได้
ไม่ ข้าไม่ยอมให้เจ้าไป ข้าไม่ยอมให้เจ้าทิ้งข้าอย่าทิ้งข้าไว้แบบนี้
โตโต ได้โปรดเถอะ
พี่โกจือวางใจเถอะนะ ข้ารับปากข้าจะดูแลเสี่ยวชิงและลูกของเจ้า ข้าสัญญา พี่โกจือ
โกจือ โกจือ โกจือ
พี่โกจือฟื้นสิ
โกจือ
พี่โกจือฟื้นสิ พี่โกจือ
โกจือเจ้าอย่าทิ้งข้าไป เจ้าอย่าทิ้งข้าไป
ฮะ เฮ้ย ฮะเออ ฮะเฮ้ยฮะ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเดี๋ยว พี่นางฟ้าให้ข้ารอตรงนี้ ข้าต้องรอพี่นางฟ้า รอ